สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะ วันนี้อยู่แบบที่ชื่อว่า Car Factory Tycoon ใช่ฮะ วันนี้เราจะมา อ่า เปิดบริษัทสร้างรถกัน โดยหน้าเกมมันแบบเห็นก็เห็นนะฮะ เป็น Bugatti Veyron ไอ้ Bugatti นี่เรามาลงรถของเราแล้ว นี่รถกูเนี่ย โอ้ให้ไปที่แผ่น แผ่นเหล็กเหรอ ใส่เหล็กสามอันแล้วก็กระจก แล้วก็จะเอาเป็นรถเลยเหรอ อ๋อ เสร็จแล้ว อ๋อ ให้เราให้เรากด E เพื่อปั๊มพิมพ์ เย้เค ขั้นตอน มีขั้นตอนด้วยฮะ สร้างเบาะ ใส่เบาะ อ่า ใส่เครื่องยนต์ เครื่องยนต์อะไร วี แปด ป่ะเนี่ย มีกี่สูบเนี่ย ไม่มีเลย ใส่ไปเลย ลองสร้าง ของรถแจ่มๆ อ่า ต้อง มินิเกมสุด เจ๋งแจ๋ว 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 สวย โอ้นี่รถกูเหรอเนี่ย เอาละฮะ เราใส่ล้อนี้ดีกว่า อ่ะ เก็บล้อดิ ไม่ อ๋อต้องกด E ก่อน ทำอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เพ้นสีเหรอ What มันคืออะไรวะ ไม่รู้คืออะไร ใส่ล้อแล้ว โอ้ แนวรถ เย้เค เสร็จแล้วฮะ รถของความภาคภูมิใจ แล้วไงต่อ เอาไปขายอะ ทำไง เอาจะมีคนมาซื้อรถเรานะฮะ เอ้าหวัดดี กูขายสามล้าน อันนี้เขากำลังทำการซื้อรถอยู่ วัด คอเล็กราคา โอเค เออ เราจะขายใครดี ขายไปเลย ใครให้เงินเยอะสุดเอาไปเลย แต่บอกว่าให้มากไม่ดีมั้ง เหมือนเขียนอยู่ อ้อรถคันต่อไปใช้สองแสนห้า เราซื้อนี้ก่อน คนที่สร้างรถ ใช่ อ่า แล้วเราก็ต้อง นี่โชว์รูมรถนะ คราชิป กูรากิ โอเค เราดูมันดีกว่ามีอะไรบ้าง อ่าสำหรับคาก็มี Exclusive ไม่ ยังไม่มีหาอะไรเลย ช็อปนะ มี วี ไอ พี มี Double Cash โค้ดไม่รู้ ให้เดาโค้ดนะครับ มันจะเป็นอันนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ เขียนผิด อ่ะ อันนี้ต้องมีแน่นอน ไม่ใช่วะช่างไม่ เอาล่ะ อันนี้เป็นของใครอ่ะ อ๋อของเพื่อนนะฮะ ใช่ป่ะหรือของเราอ่ะ ของเราเด็กใช่ป่ะ อ๋อ นี่เป็นของเราเหมือนกันนะฮะ อ๋อ นี่ของเรา แต่รู้ว่าอันนี้มันคืออะไร อ่า ลองดิ อืม อ๋อ นี่เป็น Exclusive Car ซึ่งเรายังน่าสร้างไม่ได้ กลับมาที่เดิมนะ อันนี้มี ด่วนว่ามีอะไรให้เราซื้อมั้ง Pay Reward ฟรี อะไร อะไรจะเริ่มไม่รู้นะ อาเกียนี่วะ อันนี้ซื้อของไร้สาระนี่หว่า ไม่น่าซื้อเลย เอาล่ะ อะไร สปอนคา เชี่ย มีมินิเกมด้วยฮะ และ และดัมเบลกัวมาด้านนอกรถเนี่ยนะ แง บนเครื่อง บนเครื่อง แง นี่นักขับรถแบบ ระดับ pro player โอ้โห รถ รถมึงช้าจังวะ อ๋อ สอบแบบขี่กูตกกันเนี่ย แง แงแงเลี้ยวซ้าย อือหือเลี้ยวขวา ยี่เค เกมดี มินิเกม โอ้ โอ้ ทำไมกูชน เอาละ ไปแล้ว โอเค หนึ่งรอบ ใช่ปะ โหใช้เวลานานกว่านะ อ่า รู้ทางแล้ว เราแค่เลี้ยว ตอนนี้เหมือนไม่ให้ใครมาแข่งกับเรานะ ซึ่งดีมากๆเลย เลี้ยว เลี้ยวซิกแซก โอ้โห แต่รถแม่งเร็ว แม่งช้าเกินไปไม่สะใจ เลี้ยว โอ้โห เลี้ยวยังมึนหัว เลี้ยว ทางคดเคี้ยวเยอะมาก โอเค อีกร้อยวิ ร้อยวิ เออ อยากรู้เหมือนกันว่าเพชรทำอะไรได้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เลี้ยวแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ มาโค้ชมีแบบรถชนระเบิดนะ จะเห็นรถคนอื่น โอ้ เกือบชนขอบ สอบไปกับขี่พะ ไม่ผ่านแน่นอน ขับรถอย่างนี้ ซิกแซก เรียบร้อย โอ้ย ได้เงินหนึ่งหมื่นได้เพชรยี่ห้าเลย โอเค โอเค เจ๋งจริงจริงแจ๋วจริงแจ๋ว อ่า ตอนนี้ก็มีคนในเซิร์ฟนะ แต่แบบ เขาไม่เล่นมินิเกมหรอก เอาล่ะ เราจะขับรถไปชมเมืองดีกว่านะฮะ อ่า งานเราไม่ทำอะ เราปล่อยให้คนอื่นทำไป เราจะไปขับรถเล่น โรงงานคนอื่นอยู่ไหนเอ่ย อ่า อ๋อนี่ไงอ๋อนี่นี่มีรถขายอยู่ คาราเทพี่ เอาเรามาซื้อรถจากนี้ได้ อันนี้ก็คือ โอ้ ร้อยยี่ห้า มันกิไม่ใช่ นี่มัน super โอ้ exclusive car small car โอ้เป็นล้านเลยนี่หว่า อันนี้รถที่เราสามารถ ไปซื้อรถถังจำไว้นะเราจะมาเล่นตรงไหนได้รถถังไม่สนจะเอารถถัง แน่นอนแหลกใช่แหลก อัปเกรดมันมีมันมีอันนี้คือเขาไม่ทำอะไรเลย ระบายพนักงานเพิ่ม เราซื้อ เอ่อนี่ที่จอดรถ storage booking เขาไม่ทำงานอ่ะคือกูต้องกดอันนี้เหมือนเดิมเหรอ อย่านะนะมันผมเห็นบางอย่าง นี่คืออะไร อ๋อไม่ใช่บวกเพิ่มนี้เหรอ อ่าใส่ไป อืม ใส่ไป ได้พนักงานพวกนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย กระจก อ๋อเขาจะช่วยซ่อม แซมรถ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ Exclusive Official นี่เป็นรถที่ขายอยู่นะฮะ แมวแมวไม่มีตังค์ โอเคเราใส่ให้เต็มเลย อะไรอ่ะ อ๋อลืม กูต้องใส่เครื่องมาด้วย ขอดูคนงานต่อไปกันคนงานต่อไปได้สามหมื่นโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาเงินกันแป๊บเดียว เอ้ยหนึ่ง สอง สามโอเคเรียบร้อยต่อไปก็ รถสีเขียว ไม่สวยเลย อ๋อนี่มัน ชืบเดอะกลาสกระจกนั่นเอง โอเคเรียบร้อยหยิบล้อมาเลย ต้องการพนักงานใส่ล้อมาก โอเคเรียบร้อยฮะรอคนมาซื้อ ไอ้พนักงานทำรถเร็วเร็วเข้าไอ้หนุ่ม เร็ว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  อันนี้เป็นนักประเมินราคาขอเงินเยอะๆ แม่งกูตบด้วยดัมเบล โอเคเสร็จแล้วเราใส่เครื่องเลย แม่เรียบร้อย มาแล้วมาแล้วดูดิกี่บาท เข้าบิดมากไม่ค่อยดีอะ ไฮเกอร์บิดอะครับ scam scam คืออะไรก็ไม่รู้นะเราปล่อยไปก่อน ไม่แน่ใจเหมือนจะบิดมากไม่ดี โอเค สีชมพูอ่ะ อ่าตอนนี้ผมอยากรู้มากเลยคือ gem มันสามารถทำอะไรได้ อ่า gem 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 อ๋อนี่ฮะ สามารถเอ่อ ดิวได้มากกว่าเดิม คืออะไรอย่างทำไม กระโอ้โหกระจกแบบสามเหลี่ยม อืมเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะขายคันนี้ราคาแพงนะใครให้เยอะให้คนนั้น โอเคโอเครีวอร์ดกำลังมานะเดี๋ยวเราไปกันเลย จอย เราจะไปขับรถเล่นกัน เรียบร้อยเริ่มแล้วไป รถเด็กแว้นของฉัน คนอื่นเขาไม่เล่นกันนะเหมือนเขาจะไม่เอาเงิน ไม่เป็นไรเราเอาเงิน เอาเริ่มดิเฮ้ย ไปอืมขับรถโชเท่ เอาล่ะ เป็นการขับรถที่ ไม่มีสนามอื่นเนี่ยมีอยากรู้ว่าเลยมีแค่สนามเดียว รถ drop คืออะไรเฮ้ยอะไร drop อะไร drop เอ๊ะเอ๊ะอะไร drop อะไร drop หืมหืมหืมอะไร drop ไปนะเหมือนบางอย่าง ขออนุญาต ออกจากสนามแข่งโดยไม่นัดหมาย ไม่สนหาอะไรงั้น โอเคเหมือนจะมีกล่องกำลังจะ drop ลงมา เราต้องรอใช่ต้องรอ เออเดินดูรอบก่อนแล้วกันนะ นี่อะไรอ่ะ สนามฟุตบอล ไปเกมนี้รายละเอียดดีอยู่นะ ฝั่งนู้นเนี่ยเป็นในเมืองนะฮะ โอ้หล่นมาแล้วขอเป็นแบบ จี ที อาร์ อาร์ สามสี่ หล่นลงมา โอ้โหกล่องไม่พอสน อ๋อได้สามสิบเกมนะฮะ น้อยยังวะ ไม่เป็นไรอัปเกรด speed วิ่งเร็วขึ้น เอ๊ะไอ้หนุ่มเสียใจด้วยมาก่อน อืม อะไรอ่ะ คนเหรอ ชนแม่งไง โอเคตอนนี้รถเราขายออกแล้ว กี่บาทเลย เราจะลองซื้อคนที่แพงที่สุดดู ไปแล้วเราก็มาทำรถต่อเอาละฮะเดี๋ยวเราจะทำการ อ่าลองซื้อรถอีกคันหนึ่งนะฮะใช่เราซื้อรถคันหนึ่ง แล้วเราค่อยปิดคลิปเนื่องจากว่าเดี๋ยวคลิปแม่งยาวเกินไป แปะ แปะ สวย รถไม่ชอบเลยรถสีอะไรเนี่ย ลาก โอเค แล้วเราต้องใส่ล้อต่อ เกลียดการใส่ล้อสุดๆ ขอราคาสูงๆ คันนี้เอ่อเป็นรถแบบเกรดพรีเมียม ที่หาได้อีกแล้ว อ่ะ อันเนี้ยผมงงอันเนี้ย มันต้องมี Exclusive Car ก่อน ไม่มี เอาเราปล่อยให้เขาประเมินราคารถไป โอเค ประเมินราคารถแล้ว คนนี้ให้เยอะ คนนั้นเลย แต่ลุงกันมาส่งผลอะไรหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เอาล่ะ นิครา โอเค ได้คันใหม่ละ เราทำคันนี้เสร็จก่อนนะฮะ อยากรู้ว่าคันใหม่ขายได้สักกี่บาทกันเชียว เอาลืม มาต้องกระจกก่อน แปะ โอเค เสียดายมันยกล้อได้แค่อันเดียว ทำไมไม่ยกได้สักสามสี่อันวะ ไม่ต้องนั่งกดไปนี้ โอเค เรียบร้อยฮะ รอเมินราคา มาดูรถคันใหม่กันดีกว่า ว่ามันเร็วแรงหรือเปล่า อันนี้เอ่อสร้าง อ่าอะไรอะลายอันเนี้ยไอ้รางผลิตรถอีกอันเนี่ยหกแสน แพงมาก เอ้า บอกเป็นสองที่นั่งเหรอ รถกระป๋องแน่นอน หนึ่ง สอง สาม เจ๋ง เชี่ยรถปุ๊กปิ๊ก ไม่เข้ากูเลย แปะ อ่า แล้วเราจะเป็นการใส่ล้อใช่ป่ะ ใส่ล้อไป เป็นเกมไทคูนที่นานพอเอาเรื่องนะ โอเคเรียบร้อยฮะ อันนี้มันประเมินอะไรใช่ป่ะ ผมต้องเดี๋ยวสักพักต้องไปแปลแล้วมันคืออะไร อ่า ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้แล้วกันนะสำหรับคนที่แปลไม่ออก กูแปลไม่ออกเหมือนกัน นะฮะ ผมว่ารถคันเล็กคันนี้น่าขายได้น้อยกว่าคันนี้ป่ะ มันเล็กอะ อ้าว สแคม โอเค เรียบร้อยประมาณแปดสี่ โอเค โอเคฮะ เดี๋ยวสร้างรถต่อ อ่า ไม่มีของนั่นเหรอ เราจะต้องเพิ่มอะไร อยากได้พนักงาน ใช่ไหมอยากได้พนักงานมาตอนนี้ เอาละ เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ เพราะว่า อ่า เดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อนะ ถ้าว่างเนี่ยกลับมาเล่นต่อแน่นอน อย่ามาถ้าว่างนะ เอาล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนสำหรับ เอ่อ Car Factory เอ่อ Tycoon นั่นแหละ นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนเจอกันคลิปหน้า บาย